ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับผมนะ
ตรงนี้ก็คือตรงนี้น้ำหนักมันจะมาลงข้างล่าง จะทำให้ยอมยกสูงขึ้นนะครับนี่
อ๋อนี่มีที่ล็อกด้วย
คือทำงานคนเดียวได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักมันถ่วงข้างหน้าพอดี
ต้องเอานั้น
แต่ว่าถ้าเกิดมี100 โลขึ้นมานะ คุณพ่อต้องกระโดดขึ้นเหยียบนะครับเพราะว่าถ้างั้นปลามันจะไม่ขึ้นสูง
เดี๋ยวดู
ใช่ไหม
เดี๋ยวหย่อนตะข่ายลงก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้คือเอาเชือกไปทำอะไรเอ่ย
เชือกไปแล้วผูกปลานะครับ
ฮะอ้าว
ฮะ
ยุ่งแล้วยุ่งแล้วครับ
อ้าว
อ๋อยุ่งเลยครับพ่อ
โอ้สวยนะ
ดูวิธี
อ๋อตอนนี้
นะครับผม
ลงแล้วฮะตอนนี้
เป็นงาเนาะเป็นงา
ลงเรือถ่ายใกล้ๆเลยเดี๋ยวเอาไปถ่ายครับ
ตอนนี้พี่ออนหลบไปนอนแล้วนะ
พี่อ๋อไม่รู้มั้งนี่ว่าทำแล้วเนี่ย
ไม่พี่
ใช่หรอนอนหรอ
พี่อ๋อสลบไปแล้ว
อ๋อพี่อ๋อไปกินน้ำมันก๊าซอยู่นะฮะ
ขึ้นแล้วครับ
โอ้ขึ้นแล้วนะครับ ดูนี่นี่โอ้โห
ขึ้นที่ไหนลง
หมุนข้างหลังมันขึ้นครับ
ข้างหน้าน่ะลง
ข้างหน้าลงครับ
โอ้โห
โอ้
perfect มากเลย
เดี๋ยวเอฟจะไป
จริงๆน้ำหนักในเด็กตัวเล็กๆ น่าจะขึ้นได้นะเฮ้ยไปขึ้นดิ
อย่าพึ่ง
ลอยขึ้นไปทุกคนเนี่ยเท่มากเลยนะ
น่าขี่ยังเหมือนชิงช้า
เออเหมือนชิงช้าเลย จริงจริงจริงเออได้เห็นครั้งแรกเลยนะ
ด้านหน้าก็จะลงนะครับพี่น้อง
อันนี้คือเราวางถึงพื้นเลยไหมครับ
ยอใหญ่มากลุ้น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 ยก
มันลึกไม่ถึงหรอก
ยกหนึ่ง
ดูครับ
เดี๋ยวเราจะไปหารำกับหาขนมปังมาให้ปลาสวายกินนะ
ยังไงนอนเลยนะครับขึ้นเลย
ยกหนึ่งครั้งจะได้ยอขึ้นมา
สวัสดีครับ FC นะครับ
คือว่าจากสั่น
พี่ยุพินสวัสดีคุณ
เราวางยอลงไปแล้วนะ
สมภพนะ
ยกยอเนาะ
FC ชื่อคุณนะ
โอ้ยพี่สาวกัน
ไหนไหนไหน
ร้อนไหมร้อนไหมนั่ง
โอ้
เราก็เดี๋ยว
บรรยากาศดีมาก คือบรรยากาศดีมากเลยครับ
เวลาเอาลงนะน่าจะ
แล้วก็จะเป็น
หมุนหมุนไอ้นี่หรือเปล่านะ
เป็นบ้านที่แบบว่า
น่าจะหมุนอันนี้ครับเวลาตอนเอาลงเนาะ
พี่สาว
ก็ผมว่าดีดีดีกว่าแคมป์คนงานอ่ะ
เพราะเราปั่น
ดีนอนได้สบายเลย
อันนี้
แต่ละที่แต่ละที่เป็นแบบนี้เดี๋ยว
ยกขึ้นแล้วบ่ครับบัดนี้
ยกขึ้นแล้วก็ลงใหม่
อ๋อยกขึ้นแล้วลงใหม่นะครับนะอ่ะดูก็หมุนหมุนหมุนแบบนี้นะครับนะ
อันนี้ทำไมถึง
อ๋อทำไมเราขึ้นไวจังครับพ่อ
เพราะว่าใช่สะดุ้งมันฟู
นี่
มันฟูมันฟูต้องเอา
นี่นะมัน
แล้วก็ยก
กำลังดึงลงมาแล้วลงใหม่นะครับนะ
เปียกน้ำไม่หมด
พาช้างมาด้วยสนุกแน่ไม่ได้มาครับ
ใช่ไหมนี่เดาเอานะ
ใช้เวลาโดนไหมโอ้บ่โดนนะครับ
นี่น่าจะมีโดรนมาบินเนาะโอ้โห
เอ้า
สวยเลย
ไม่ใช่ติดขึ้นมาแล้วเหรอ
ไม่ได้ไม่เนาะ
ยกยอใน3 ปีแล้วก็จะหักแล้ว
อืมนี่3
โอ้
ปี
ยอนี่3 ปีแล้ว ไม้ไผ่ก็ยาวซะด้วยนะ
หาที่ไหนได้แบบนี้อีกนะเนี่ย
ยอนี้ทำมา3 ปีแล้วนะครับพ่อช่างพงบอกว่า
ได้ปลามาประมาณ 15 ตันนะครับเกิน 3 ปีเนี่ย
ต่อเดือน
น่าจะ
ต่อ 3 ปี
ผมว่าน่าจะติดไม่กบก็เขียดก็น่าจะมีนั่นนะ
น่าจะติดมาบ้างนะ
ไม่ถูกหรอกเพราะว่ามัน มันฟูลงฟูน้ำ
ดูบรรยากาศกันนะ FC
อ๋อมันฟูน้ำเนาะเมื่อกี้พ่อบอกนะครับ
ดูนี่นะตรงจะมีล้อตรงนี้นะครับ
แสดงว่าพ่อนี่เขาเรียกว่า ใส่สมอไอ้ตรงนี้ใช่ไหมมันถึงไม่ขยับ
มันต้องมีดิเชือก สีด้าน
อ๋อ
เหมือนมุ้งน่ะ
มันหมู
ไม่ติดนะครับพี่น้อง
มาแก้ไขใหม่นะครับผม
เพราะว่าเมื่อกี้มันฟูเนาะ
มัน
เราอยากดูใกล้ๆครับ
เมื่อกี้มันฟูปลาเลย
เดี๋ยวครับใจเย็นๆเดี๋ยว
ไม่เข้านะครับผม
ไปครับพี่น้องเนาะ
ลุ้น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  ลุ้น
ได้ไหมได้ไหม
นี่นะครับพี่น้อง
อ๋อคราวนี้จะไม่ฟูแล้ว
รอบนี้เอาจริงครับพี่น้องครับ
ขอดูตอนนี้ ไม้เราก็จะขยื่นเหมือนเดิม นี่เอาละครับนี่จะขึ้นแล้ว
ระวังตกน้ำเด้
อ่ะ
ระวังเด้อระวังเด้อ
อครับ
เริ่ม
ปืดปื
ไปแล้ว
ปล่อยนะครับผมโอ้โห
ลงไปแล้ว
ด โอ้โห
อะไร
เป็นเครื่องจักรที่เป็นไอภูมิปัญญาชาวบ้านที่สุดยอดมากเลย
ปกติทุกวัน ใคร ช่วย
FC
พ่อยกยอ
ผมชอบมากเลยอันหมุนๆเนี่ยครับเนี่ย
อ๋อก็เป็น
ใช่
น้องชายนะครับน้อง
อันเนี้ย
อ๋อนี่ทำมาด้วยจากล้อมอเตอร์ไซค์นะฮะ
ชายเนาะ ก็แม่นะครับคุณแม่นะครับ
ก็เป็นล้
ทำมาจาก โล
อมอเตอร์ไซค์ช่างพง
ก็น้องชายนะครับ
ล้อรถ
นั่นแหละนะ
ใช่ครับผม
เพราะช่างพงเอาใส่ล้อแม็กไปแล้วก็เลยเดี๋ยวจะเอานี้แหละมาทำเนาะ
ทำงานหนักมากนะครับ ใช่
เนี่ยเราปล่อยลงไปแล้วนะครับผมอีก10 นาทีเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
โอ้โหสวยมาก นะ
อยู่สัก 2 วันเลยอ๋อไม่ได้ครับ
อีกกี่นาทีนะครับ
<coughs> อะไรนะ
ครับ
อีกกี่นาทีเอาขึ้นครับเนี่ย
อีก 10 นาทีมาลุ้นกันครับ
เมื่อก่อนได้ ครึ่งยอเอา
10 นาทีบ่
ครับผม
เดี๋ยวเราขออนุญาตลงแล้วเอาปลาไปใส่แป๊บนึงนะ
อะไร
โอ้ไม่ใช่
ลงเด็กไว้ก่อนแล้วก็ปลาไปโยนในยอไว้ก่อน ดีไหม
เป็นบาปนะโยมห่วย
ว้าว
อะไรนะ
โอ้ยเนาะ
บอ อะไรไงพี่
เออ
ทำอะไรกันสองคนเงียบๆทำอะไรสองคนกันเงียบ
อะไร
ผมได้กลิ่นปลา
ได้กินปลา
ๆโอ้ได้กินปลา
ครับ
ผมได้กินน้ำมันก๊าซไงไม่รู้
เอ้าไม่ใช่ไฟจะไหม้ไปแล้ว
ก็ยอมีหลายหลังนะครับพี่น้อง
หลังนั้นเลยพวกยกเลยไป
แพก็ไม่ได้ใส่น้ำมันนะ
ลูกหลังเดียวแล้วเนาะ
เออหลังเดียวแหละสองมือ
อันนี้มีถังด้วยนะครับนี่มี
ไหนมีถังอันนี้ถัง
ถังอะไรเนาะถังน้ำบ่
ไว้ใส่ขยะกลับบ้านนะครับ
ยังครับยังครับยังไม่ได้
ถังน้ำ
ก็ถังน้ำ
นะครับ
น้ำไปถ้าอาบ
เวลาฝนตกนะพ่อเนาะ
น้ำไว้ก็
น้ำเต็มอยู่ที่นี่
แล้วถ้าเกิดหน้าแล้งทำไง
อะไรก็เอามาจากบ้าน
อ๋อมาจากบ้าน
อ๋อเราไม่ได้อาบน้ำในนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ไม่อาบสิ
อาบไม่ได้ด้วยตรงนี้น่ะ
คันเด้
สกปรกมันคัน สกปรกมาก
นะ จะต้มก็กระไรอยู่
ช่างพงอยู่ไหนกันที่บ้านเปล่า
ถึงจะฆ่าเชื้อก็น่ากลัว
ครับผม
น่ากลัว เฮ้ยตรงนู้นเขาก็
อะไรที่สุดยอดเลยครับผม
มีคนมานั่นน่ะนะ
ปลา
สวัสดีคุณ
ตื่นเสียงไม่มาหรอก
อยู่บ้านครับอยู่บ้านนะครับอยู่บ้าน
JRAEKDC นะฮะคุณไม้แท็กสวัสดีครับ
ดูนี่นะโอ้โห
เนาะ
กิน
วันนี้เราอยู่ที่เขื่อนลำปาวนะครับพี่น้อง
พี่ กดไลค์ให้แล้ว
อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับห่างจากบ้านก็ประมาณ
ฝั่งนู้นมีคนมาฮะ
ก็เข้ามาจากถนนใหญ่นะครับตั้งน่าจะประมาณ
กิโลเนาะ
3 กิโลเมตร
3 กิโลเมตร
2-3 กิโลได้เลยนะครับผม
นั่งหัวสั่นหัวคอนึกเก้าอี้ผมหักไปแล้วนะฮะ
นี่ข้างๆก็มีนะไม่รู้ของใครนะลำนี้เนาะ
อันนี้ของเพื่อนสันนี่
ของพ่อ
อันนี้ของพ่ออันนั้นก็
ตัวนั้นก็ใช่ก็ใช่
อันนั้นก็ของพ่อนะครับพี่น้อง
โอ้ของพ่อมี 3-4 อันเลยเนาะ
อ๋อ
สามสี่อัน
ตัวนั้นก็ใช่ตัวนี้ก็ใช่
อันน้องก็ใช่นะครับ
คือพ่อมีหลังใหญ่นะ
โอ้โห อันนี้ก็ใช่
เห็นว่ามันมีทะเบียนด้วยนะครับเนาะอันนี้นะ
หลังใหญ่เอาไว้พัก มีทะเบียนด้วยเนาะมีทะเบียนนะครับ
มีทะเบียนด้วยนะครับ
มีทะเบียนมีทะเบียน
เหมือนเรือนั่นแหละเนาะ
อันนี้จดทะเบียนไหมเอ้ยอย่าเหยียบนะ
ทะเบียน 32
ต้องมีลงทะเบียนมีทะเบียนด้วยนะครับ
ครับผมลงทะเบียน
อ๋อมีจดทะเบียนด้วยเนาะ
ทุกจุดนะครับผม
มีหมายเลขอันนั้นทะเบียนพ่อในเลขอะไรเราจะไปซื้อหวย
ใช้เบ็ด ตกได้ไหมได้ครับ
แล้วเราต่อภาษีที่ไหนครับ
ไม่ได้เก็บภาษี
ไม่เก็บภาษี
ก็ลงทะเบียนให้กับผู้ใหญ่กำนันอะไรประมาณนี้นะมั้ง
ทะเบียน
วิวสวยจังครับผมสวัสดี FC 200 กว่าท่านนะครับเนาะ นี่นะครับก็
กัปตันนี่ถอดรองเท้านี่คือยังไงเอ่ยจะลงไปเอาปลาใช่ไหม
ครับผมจะลงว่ายน้ำครับ
กัปตันพร้อมลง
เดี๋ยว
นู่นไงนู่นไงปลาชนไม้แล้วหนู
ก่อนพ่อจะยกนะ
โอ
ผม้จะไปถ่ายอยู่ใกล้ๆให้ดูนะครับ
ป่าชนไม้
ปลาชนไม้ครับ
น้ำแรงมากเลย FC นี่
ดูครับไม้ไผ่ยังขยับนะครับพี่
ไม้ขยับนะครับ
อยู่แถวไหน
น้อง
สงสัยเป็นปลาใหญ่นะปลาใหญ่ชน
หรือพ่อใหญ่ชาญ
ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะคะนะครับที่เข้ามารับชมเนาะ
ผมอยู่เขื่อนลำปาวครับตอนนี้นะเราอยู่ลำปาวนะอยู่เขต กาฬสินธุ์นะ
แบบนี้ต้องนอนเฝ้าไม้ ก็ถ้ามี
อ๋อ
This way กาฬสินธุ์
เวลานะครับ พ่อก็ส่วนมากก็จะมานอนอยู่ตรงนี้เนาะ
This here อุดร
ผมลืม
นอนเฝ้านะครับ
อุดรธานีบุรี
ลืมบอกนะครับผม
พี่น้องรอลุ้น
ว่าเล่ากับว่าคือ
ประมาณ10 นาทีนะ
เราคือว่า
ใช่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 
เดี๋ยวเราจะย
คือ
กยอขึ้นมา
ผมขอย่างเนี่ย
พ่อบอกว่าพรุ่งนี้มาเกะกะ
อย่าไปใกล้เออ
จริง
ทำไมมองเหมือนไม้
เดี๋ยวผมจะบอกนะเนี่ย
ใกล้ถ่ายใกล้ๆเดี๋ยว
คือ
ต้องเสียภาษี
อุดรกับกาฬสินธุ์อยู่กันแค่
นะครับเนาะ
คนละฝั่งคนละฟากเหมือน
หลังจากที่
โขงนะเหมือนน้ำโขงไทยกับลาวนะครับ
อยู่บ้านกอกมาหลายวันนะวันนี้มา
เนี่ย
นี่ตรงนู้นเลย้
ฝั่งนี จะเป็นอุดร
เปิดหูเปิด
ต้นใหญ่ๆ
ปุ๊บ
ตานะครับ
นะครับ
พายเรือข้ามมาฝั่งนี้จะเป็นกาฬสินธุ์ทันทีเลยนะครับ
อันไหนมันลอย
ผมก็ไม่เคยมีโอกาสได้อยู่โคราชก็ไม่มี
คืออุดรกับกาฬสินธุ์เนี่ยแบบ
โอ้เดี๋ยวมัน
กั้นกันแค่สายน้ำตัวนี้นะครับ
ขาตรงไหนมันลอย
ท้องฟ้านี่
ขาอันนู้นเห็นลอยขึ้นมา
สดใสแล้วก็อากาศดี ดี กลางคืนหนาวไหมพ่อถ้านอนนี่ น่าจะหนาวเหมือนกันเนาะ พ่อบอก
ผมว่าโล่งๆแบบนี้น่าจะลมพัดเย็นเลยแหละ
ยาวได้เกิดเราประมาณเกือบ200 โลนะความยาว
แล้วถามจริงๆเวลาฝนตกพายุแรงๆเนี่ยน่ากลัวไหมในน้ำเนี่ยก็ธรรมดา
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะครับ มันไม่เหมือนทะเลเนาะมันไม่มีคลื่น
คนอยู่กันเยอะนะครับพี่น้องนะ
เสียภาษีประมงเออใช่ใช่ใช่
อ๋อเสียภาษีประมงใช่ไหม
มีเสียภาษีประมงด้วยนะครับจุดนี้
แต่ส่วนมากเราจะเสียภาษีสุรานะฮะ
เออ เราก็เสียทุกวันเนาะเสีย
<laughs>
สรรพสามิตนะ
ภาษีทุกวันเนาะ อ่า
เราจะเสียสรรพสามิตทุกวัน
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราขออนุญาตอยู่ข้างหลังนะ
พ่อช่างพงจะยกแล้วนะครับนะ
เราจะมานั่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเด้อ
ให้กำลังใจพ่อนะว่าเราจะได้ปลาไหม
ไม่ใช่
เริ่มยกแล้วช่างพงก็ใช้วิชา
ก่อนนะครับดูบรรยากาศ
ตัวเบาไปทางนู้นนะครับไม่จมซะด้วยนะครับ
พ่อใหญ่ห้ามไปเด็ดขาด
ถือ โยนน้ำนะครับ FC
ดู
แถมเล็ก
นะเดี๋ยวจะยกแล้วนะครับพี่น้องครับ
จะยกแล้วนะครับ
นู่นช่างพงเดินไปนู่นแล้วฮะ
อ๋อทำที่งาน
ช่างพงจะไปยกมือเปล่าเลยนะครับนะ
มาอยู่กลางเครื่องกันพง
อยู่แถวไหนอันนี้เราอยู่อำเภอวังสามหมอนะฮะ
สมอนะครับ
อ๋อจะยกช่างพงขึ้นไปด้วยเหรอครับ
อ๋อ
อยู่ท่ากันโท
ฮะ
ติดเขตท่ากันโท
อยู่ที่ท่ากระโทตอนนี้ช่างพงไปแล้ว
ช่างพงไปนั่งทางโน้นนะ
อยู่กลางเครื่อง อยู่กลางเครื่องมันยังมีบังกล้อง ระวัง นั่งหันละ
เอาละครับขึ้นแล้วนะครับ
ขึ้นเลยนะครับผม
ขึ้นแล้ว เอา FC ลุ้นๆกันหน่อย
เอาเริ่มหมุนแล้วนะครับนะ
นะครับ FC ห้าคนนะครับ
ก็เพิ่งลงไปแล้วก็อาจจะ
ดูคุณพ่อช่างพงนะครับ
กดไลค์กดกระดิ่งด้วยครับเข้ามาลุ้นกันนะครับ
ลุ้นครับลุ้นครับ
ช่างพงพร้อมยัง ยังพ่อยัง พร้อมแล้วบอกนะ พร้อมไป
แล้ว
นี่ครับผม
นี่ดูบรรยากาศ
หมุนหมุนหมุน
พ่อก็จะ
นะครับผมจะถูกไหมครับผมจะถูกไหมครับผมลุ้นกันนะครับ FC
ดึงแล้วเป็นเครื่องทุ่นแรง ตอนนี้ขึ้นแล้วนะฮะขึ้นแล้วนะ
ขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลยครับ
มันใช้แรงอยู่ป่ะครับเนี่ย
ปลานะครับผม
ไม่ต้องใช้แรงเลยนะ
ไม่ต้องใช้แรงเลยเนาะ
ต้องใช้แรงนะครับ FC จะถูกไหมครับผมดูกันนะครับ
ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
นี่
ลุ้นนะ
ประดิษฐ์ประดอย
ยาสบาย
ครับว่าจะได้
เอาเอง
กันนะครับ FC
หรือเปล่า
คือของพวกนี้
ขอบคุณที่มากดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
ไม่มีขายนะฮะต้องทำเองนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำตรงนี้คือทำเองหมดเลยยกเว้นกระแปะ
อะไรคือกระปุก
ก็ ถังน้ำมันเนี่ย
นะครับผมตอนนี้ก็ผมนั่งเลยนะครับผม
ตอนนี้เห็นตะข่ายลอยขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง
ตะข่ายลอยขึ้นมานะครับลุ้นกันนะครับว่าจะถึง
อย่างตะข่ายนี่ก็ต้องซื้อใช่ไหมพ่อหรือว่าเราต้องถักเอง
ทำเอง ถักเอง
ถักเองด้วยนะ FC
เห็นเว็บๆครับ
นะครับกดไลค์กดกระดิ่งนะครับ
ถักเหมือนแหเนี่ยป่ะ
ที่เข้ามาได้นะครับ
ถักเหมือนแหเลย
ผมถักเป็นเด้อ
โอ้8 คูณ 8นะฮะไม่น้อยเลยนะ
ปลาครับจะถึงไหมครับ
32 ศอก
32 ศอกนะหวานแหไม่ได้นะ แหนี่8 ศอก9 ศอก10 ศอกนี่นะถึงจะบานนะอันนี้
ยกขึ้นมาแล้วครับพี่
32
ดู
น้องครับ
ศอก
ดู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 นี่ลงมาแล้ว
โอ้เต็มไปหมดเลยน้ำหยดโอ้โห
จะถูกไหมครับ
ดูนะครับมันจะมี
ทำแรงไม่ได้ ต้องยอมเก่าแล้ว
อ๋อเดี๋ยวมันขาดเนาะ
มันจะมี ปลาหมึกหรือปลาบึกนะครับ
ปลาหมึก ตัวนี้คือ แล้วเขาก็จะดึงตรงกลางอีกรอบนึงนะครับ
อ๋อต้องมาดึงอีกตัวนี้เนาะทีนี้ครับ
เดี๋ยวลุ้นกันนะครับลุ้นกัน
นี่มาดึงสายตัวนี้อีก
พ่อกำลังดึง เพลาขึ้นมา
เรียกเขา
โอ้
ไม่รู้มันจะ
พอนะครับว่าจะถึงไหมครับผม
มันไม่ใช่แหด้วยนี่
นะครับ
ตรงกลางที่ให้ปลาไปขังรวมกันอยู่ตรงนั้น
อ่า
นะครับนะครับผมต่อไปกดไลค์กดกระดิ่งกันนะครับมาดันนะครับ
ขอบคุณ 102 นะฮะ เจอไหมเจอไหม
เจอไหมครับ FC นะครับผม
เออม
เฮ้ยมีปลาโดดมีปลาโดด
ีกระโดดกระโดดอยู่
เห็นกระโดดอยู่เมื่อกี้
มีนะครับมีนะครับผม
มีกระโดดนะครับ
จะถูกไหมครับผม
กระดูกก็
ตัวเท่า2 นิ้วเนี่ยมะ
แตก มันเข้าไปแล้วทำมี มันใหญ่
อ๋อช่างพงดูหน่อยมีปลาบึกติดไหม
ลุ้นกันนะครับผมจะถึงไหมครับ FC นะครับผม
ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น อ๋อไม่มีเหรอ
อ๋อไม่มีสิ
ต้องปล่อยไว้เป็นชั่วโมงนะครับเพราะว่าปลา
มันไปใส่มดนอน
จะวิ่งไปวิ่งมา
ไม่มีนะครับรอบนี้
เมื่อกี้ที่มันกระโดดคืออะไรอ่ะ
ไม่มีนะครับ FC นะครับผม
มาเปิดหู
ขนาดยอยักษ์ขนาดนี้นะผม
เปิดตา น้ำล้างตา
สะดุ้งยักษ์ขนาดนี้ยังไม่มี
พี่ชาลีสวัสดีครับพี่ชาลี
ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวชุด
น่าจะ
รออีก
ต่อไป
น้ำล้างตาไม่ได้นะเพราะว่า
ทีนึงนะ
ดูตัวหมุนเนี่ยผมชอบมากเลยเนี่ย
เราเดินทาง ขับรถกลับนะ
นี่โอ้โห
นี่เป็นไงเป็นไงนี่ รยากาศเป็นไงครับนะพี่ชาลีสวัสดีนะครับ
ดี FC ครับ
เจอกันนะครับ
ที่ต่อมาทำไมอยู่ด้วยกันนะครับ
ที่กทม
หมุนแบบเจ๋วมากเลยนะ
ไม่ได้นะครับนะไม่ได้
ไม่เป็นไรครับอันนี้เราทำโชว์
เดี๋ยว
ให้ว่าวิธีการทำแบบ
เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะตอนยกขึ้นนะครับผม ยังคงลุ้นกันต่อนะครับพี่น้อง
น้ำมันไม่ขึ้นใหญ่ ขึ้นไหวอ่ะ
ก็
อ๋อรถมาจอดอยู่ตรงนี้เลย แล้วตรงนี้น้ำมันใสไหมหรือว่ามันขุ่นอย่างนี้แหละ
น้ำเวลาฝนตกก็ขุ่น
อ๋อแต่ว่า
ก็ถ้าไม่ได้ปลาเราจะไม่ไปไหนนะครับผมไม่ได้ปลาเราจะไม่
น้ำได้เลยตรงนั้น
เราก็จะอยู่นี่นะครับผมเอาจนกว่าจะเห็นปลานะจนกว่าปลาจะมาเข้า
แต่อันนี้เป็น
สะดุ้งนะครับ
ดูท้องฟ้า
น้ำก็เลยขึ้นสวยนะ
อ๋อปกติรถมาฮอนนี่บ่ครับ
แม่นแม่น
จอดนี่
อ๋อปกติรถมาจอดแต่แถวตัวสะดุ้งทางหน้านี่นะครับ ผมนะจ๊ะ
จุเสียงดังปลาจะได้ยิน
ตอนนี้เรากำลังบอกให้ปลาไปชวนเพื่อนๆมานะ มาอยู่ที่สะดุ้งของคุณพ่อนะ
ยกอีกรอบที่สองหรือสามนะ <coughs> รอบที่สองนะครับผมนะ
ยกต่อครับพี่น้อง
ยกต่อ
ดูสิ
ของเราต้องได้สามตัวเหมือนฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ก็ได้สามตัวนะครับพี่น้อง
ฝั่งนี้ก็ต้องได้
ปลาเกนะครับ
ปลาเกเพราะว่าเราจะต้องเกทับนะฮะ
ปลาเกจะเป็นพี่กับปลากดนะครับ
เออเหรอปรากฏว่า
กลับไปส่งแล้วจะกลับลง
ได้เยอะ
โอ้พอบอกกลับไปส่งแล้วจะกลับมาใหม่อีก
กลับมาใหม่อีกว่าถูกแน่นอนแมลงนี้
วันนี้ต้องให้ได้นะถึง
ต้องถึงแน่นอน คิดว่าเลยนะ
เพราะน้ำมันมาใช่ไหมพ่อ
ใช่น้ำมาใหม่
น้ำมันมา
คืนนี้ถึกแน่นอน
อันนี้ถูกแน่นอนครับอันนี้เพราะว่าปลามันก็วิ่งมาเรื่อยๆนะพ่อได้ทำเลที่ดีมาก
รู้จักอย่างนี้เนี่ยถ้ารู้จักนะลงมาก่อนแล้วตอนตั้งแต่เช้าแล้ว
ถ้ารู้ว่าน้ำมันขึ้นเนี่ยพ่อมาตั้งแต่เช้าแล้ว
เช้าแล้ว
อ๋อ
พ่อช่างพงบอกว่า
เสียดายน่าเสียดายเสียดายจริงๆเลย
จะมาเฝ้าเพราะว่าถ้าน้ำขึ้นแบบนี้เนี่ย
มายกรอเลยนะได้ปลากลับบ้านด้วย
แสดงว่าปลามันมาเรื่อยๆใช่ไหมพ่อตามน้ำมา
มาเรื่อยๆนะครับ FC นะครับปลามาเรื่อยๆครับผม
อันนี้พ่อ
มาลุ้นกันนะครับ รอบนี้ก็เหมือนกันนะ ว่าจะได้ปลาบึกไหมนะครับผม
เราลุ้นกันนะครับ
ลงมาเฝ้า
ดึงกันกลาง เราเห็นวิธีทำแล้ว
นี่
เราจะดึงขึ้นมา
ครับผมที่ต่อมาครับ
เฮ้ยโดดแล้ว
โดดแล้วโดดแล้ว
โดนแล้วออกแล้ว
เฮ้ยออกไปแล้วด้วยเหรอไม่ออก
ครับผมไว้ลุ้นกันนะครับ FC ครับลุ้นกันนะครับ
ดูดูครับผมดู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 
จะได้กี่ตัว
กลางขึ้นมา
ถึงแล้วได้แน่นอนครับรอบนี้
ได้นะครับผมรอบนี้นะครับ
ทำไมหนักๆจัง
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนนะครับ FC นะครับ
ลองลุ้นครับ72
ไม่เห็นเลยมันเข้าไปเลยเนี่ย
เข้าไหมครับ
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
นะครับผม
นี่ขึ้นมาแล้ว เป็นไงเล่า
จะถูกกันไหมครับ
เป็นไงเล่า
กันไหมครับผม FC
เป็นไงเล่า
เป็นไงล่ะ
โอ้โหปลาไหลเพียบเลยได้สองสามตัว
ตัวใหญ่ปะ
ประมาณสองสามตัวนะช่างพงบอก
ประมาณสองสามตัว มันเข้าไปข้างล่างแล้วมันออกมาบ่ได้แม่นบ่ครับ
อ๋อคือตอนนี้มันล็อกแล้วก็คือไปยกแต่เฉพาะตูดมัน
เราไม่เอานะฮะมันตัวเล็กนะฮะ
มันเข้าไปได้แต่มันไม่สามารถออกได้นะครับ
อือหือ
ตัวที่ปลาเข้าแล้วขนาดมันใหญ่ด้วย
โอ้มันใหญ่
รอบที่สามก็ปล่อยเครื่องไปแล้วนะครับผม
คือตอนนี้ปลาอยู่ในส่วนข้างล่างสุดในจุดหนึ่ง เราก็สามารถยกใหม่ได้เรื่อยๆ จนกว่าเราอยากจะไปเอาปลาขึ้นมาใช่ไหมพ่อ อ๋อ
โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนะครับผมนะ ว่าจะได้
เราก็ค่อยไปเก็บ
ปลาอะไรกันแน่นะครับผมเนาะ จะได้แซลมอนไหมนะผมนะ
เรายกหลาย
ปลาบึก ปลาหมึก ปลาแซลมอนนะ อยากจะเห็นมากเลยนะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับคลิปนี้ครับ